สวัสดีจ้ามากินตำบักหุ่งกับผัดขี้เมานำกันจ้า ไปเมื่อวานมันเหลือ เสียดายพี่น้องเอ้ย ผัดแล้วก็กิน สมหมูชิ้น ผักกระถินกินกับตำบักหุ่ง บ่เห็นเบิดทุกอย่างพี่น้องยก ให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะ ตำบักหุ่งกับผักกระถิน แซ่บแซ่บ ผักกระถินอ่อน ยอดกันไหม ไปเก็บมาเมื่อวานป้าก็ไปย่าง บ่หอดป้าผักกระถินแก่ซ้ำไป ยอดมันพี่น้องงามงาม ยอดผักกระถิน หมูนุ่ม มาเด้อ ตำบักหุ่งยั่วๆ แซ่บๆ มันคือดิ มังเสีย ตาแดดอิ่มแล้ว ผักกระถิน แซ่บ เจริญอาหารครับพี่น้อง เป็นบางอย่าง ลมเย็นวีวีมาเลย สะอ่อนน้ำข่อยวะยอดผักกระถิน ยามใดข่อยก็สะอ่อนสะอ่อน ตะกี้อยู่บ้านเป็นเด็กน้อยมันก็ตำบักหุ่งยอดผักกระถินน่ะปรุงบ่ทัน เป็นเม็ดตึงๆใหญ่ๆน้ำตาน้ำมูกไหลแล้ว